สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้สิมาระบายความอึดอัดในใจนะ <laughs> ประกอบประกอบกิจการร้านอาหารเล็กๆน้อยๆนะพี่น้อง ที่ว่าสิได้เงินแต่ละบาทนี่ก็ บ่สิได้เงินแต่ละบาทนี่ก็คือแบบว่า โอ้ หลายเติบ มันเป็นสิละพี่น้องลูกค้าที่ที่เหมียวอยู่นี่ รู้สึกว่าสิกี่ทีสิทีก็มีคนดีอะมีคนดีก็หลายอยู่ แต่ว่าคนขี้ถี่นี่ก็ก็หลายคือกัน เอาสิบ่ให้ฟังเด้อเว้าแล้วก็จะดราม่าสิบ่ให้ฟังนะ เปิดร้านอาหาร Imbiss Imbiss หมายถึงว่าฟาสต์ฟู้ดน่ะ เอ่อร้านอาหารข้าวแกงร้านอาหารตามสั่งประเภทนั้นนะคะ คือร้านของเหมียวเนี่ยห่างไกลจากเมืองมิวนิกเนี่ยก็ไกลพอสมควรนะ ก็คืออยู่แบบบ้านนอกเลยค่ะพี่น้อง ก็คือแบบเป็นชาตินิยมนะ ก็คือ คนเมืองเนี่ยประเทศเนี่ย เมืองเนี่ยนะ เอ่อบ่ฮู้คำว่ามัธยัสถ์กับขี้ถี่เนี่ยมันไกลกันบ่ มันจะเป็นอย่างนี้นะ อย่างอย่างเช่นลูกค้าอย่างเมียเข้ามาเนี่ยนะก็คือ ถ้าสมมุติว่าเขาเข้ามานี่แบบเบรกพร้อมกันใช่ไหม สิบคนเนี่ยถ้าเพื่อนมากินข้าวเนี่ยใช่ไหม ร้านเมียมันก็เล็กใช่ไหมนั่งได้ยี่สิบคนใช่ไหมทุกคน แล้วทีเนี้ยโต๊ะมันก็คือจะเป็นโต๊ะยะสูงเนาะไม่มีไม่มีหลังพิงเนาะ ถ้ามาสิบคนเนี่ย ก็คือจะช่วยกันต่อโต๊ะ แล้วคนเนี้ยเต็มเลยทีเนี้ยร้านแบบมันก็จะเต็มเลยใช่ไหม แล้วก็กินอาหารก็จะกินอย่างเดียวคนละหนึ่งอย่าง ถ้ากินสลัดนะคะ สลัดของเขาคือลาบ ลาบ ลาบเนี่ยชาวบ้านเฮานี่จะกินกับข้าวเลยแต่ว่าด้วยความฝรั่งน่ะก็คือ ถ้าลาบถ้ามันมีถ้าลาบแล้วมันมันมีแบบว่าผักแกล้มผักสลัดแกล้มนี่จะบ่กินกับข้าวทันทีนะจะเป็นลาบยังไงก็ต้องกินเป็นแบบ appetizer หรือว่า Vorspeise นะ ลาบแล้วก็เป็นยำวุ้นเส้นอย่างนี้นะพี่น้องแต่ว่าคันกินก็กินอย่างเดียว น้อยนักน้อยนะที่สิกินแบบว่า full course อ่ะ เพราะมันเป็นอาหารกับเป็นอาหารกลางวันใช่ไหม กินแบบว่า กินแบบว่า ฝ่าวมาฝ่าวไปสินะก็ถือว่านางนางหน้าจูนี่ก็เกือบชั่วโมงนะคะ แต่ว่ากันหน่อยมากเลย ตรงที่เมียอยู่เนี่ยจะเป็นพนักงานออฟฟิศใช่ไหม อ่า บางคนมานี่กินก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามนะ ร้านเมียไม่ได้ขายแพงแล้วก็ไม่ได้ขายถูกมากนะ ก็คือคนที่เนี่ยค่อนข้างจะขี้เหนียว เออ ก็คือมากินอาหารคนละจานนะ ทุกคนกินอาหารคนละจานนะ น้ำกลางวันก็ไม่ค่อยกินนะสมมุติว่ามาร้อยคนเนี่ย จะกินน้ำบ่บ่เกินสิบขวด เจ้าเสียข่อยบ่นอกจากว่าหน้าร้อนจริงๆอ่ะหน้าร้อนจริงๆซึ่งจะขายมาร้อยคนถึงจะได้ขายได้ยี่สิบขวด ข่อยก็เงินอยู่คู่กันนะข่อยเว้าบางทีข่อยก็เว้าแบบ แค้นตายนะแม่เอาจริงนะเว้าแบบว่าธรรมศาสตร์มนุษย์นะคือว่าสิแซงเขาแต่ว่ามัน แต่ว่าเขาก็บ่ควรสิบอกแต่ว่าเขาเจ้าเจ้าก็ดราม่าแต่ว่าพูดถึงมา มันสิขี้ถี่ยังก็ได้จะจะขี้เหนียวอะไรนักหนาอ่ะเพราะว่าประเทศเนี้ย มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า streng เคร่งเครียด อะไรก็อยู่ในกฎในเกณฑ์อยู่แล้วใช่ไหมแม้กระทั่งการกินก็ยังมีกฎมีเกณฑ์ในการกิน จะต้องจำกัดเงินขึ้นไม่ขีดไฟนี่ตินะทุกคน เอ่อหลายคนนะคะเข้าใจผิดว่าฝรั่งมีเงินแต่จริงๆแล้วมัน เขาก็มีแหละ แต่ว่าเขาแบบว่าจำกัด เขาจะเขียนแป้นเลยมันนี่สิกินอีหยังก็สิกินจังสันเลยผู้ใดกินผัดไทยจะเปิดร้านสี่ปีก็กินแต่ผัดไทยแล้วสิมากินแต่วันอังคารก็คือวันอังคารเท่านั้นพี่น้องนะชีวิตเขานี่จำกัดมันไม่ขีดไฟจริงๆนะ อันนี้เป็นคือคือความแบบ Amazing มากนะ อันนี้ระบายฟังนะ คนดีกับมีเดี๋ยวมื้อหลังสิมาเว้าเรื่องคนดีฟัง อ่ะบ่แม่นคนพวกนี้ก็บ่แม่นว่าเขาบ่เป็นคนบ่ดี สามีเมียก็เป็นด้วยกัน หมายถึงว่าเว้าให้ฟังซื่อๆนะได้สิเปรียบวางเลย เออ แล้วทีนี้นะ มาแล้วคือมาสิบคนต่อโต๊ะนะก็คือกินอาหารคนละจานแค่นั้นนะเปลืองโต๊ะเปลืองสถานที่มากทุกคน ถ้าคนไทยมาหนึ่งคนเนี่ยนะ แน่นอนคนไทยก็คือแบบจะจะสั่งเยอะจุกจิกนี่นั่นสั่งที่ไม่ใช่อยู่ในเมนูที่เราต้องการขายเนี่ยแต่ว่า เออมันจะมีเยอะจุกจิกยุ่งยุ่งยากวุ่นวายแต่คนหนึ่งมานี่อย่างน้อยสั่งสามที่ได้เงินเยอะได้ทิปเยอะ ส่วนฝรั่งแถวนี้คือทิปได้น้อยค่ะทุกคน ก็คืออาศัยว่าลูกค้าเยอะเราถึงจะได้ทิปนะ ก็เดือนหนึ่งก็ได้สามสี่ร้อยอยู่สี่ร้อยยูโรนะ ก็คือให้พวกพี่พนักงานเขาแบ่งกัน แต่พูดถึงว่าก็คือเราจำนวนมากอ่า ลูกค้าจำนวนมากอ่าถึงจะได้ทิปเยอะใช่ไหม ก็คือน้อยมากที่จะให้ทิป แล้วสมัยก่อนนะตอนที่เปิดร้านใหม่ๆ เราจะไม่คิดค่าถุงใช่ไหมถุงกระดาษนี่มีซื้อกล่องนึงเนี่ย แปด แปดสิบเก้าสิบกิโลนะทุกคนนะ จริงๆแล้ว ถ้าเป็นอยู่เมืองไทยมันก็เหมือนจะบริการเนาะสมัยก่อนถ้าเป็นร้านอาหารนะมันไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อใช่ไหมร้านสะดวกซื้อมันก็จะต้องซื้อถุง extra ใช่ไหมแต่ร้านอาหารก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้แบบว่าจะต้องแถมถุงไปพี่ถ้าโอเคถ้าคุณถ้าคุณไม่ใช่เจ้าของกิจการอะไรสักอย่างคุณจะไม่เข้าใจหรอกนะ คือพอเราบอกว่าเธอต้องเสียสิบเซนนะค่าค่าถุงคิดแล้วคิดอีกทุกคน แต่ถ้าฟรีเมื่อไหร่เอาเอาทุกคน โอ้โห ก่อนไปสั่งอาทิตย์ละสองสามกล่องเนี่ยมันโอ้โหเงินเนี่ยก็คือ แปดสิบกิโลเก้าสิบกิโลนี่มันก็คือหลายตังค์นะสองร้อยกว่ากิโลทุกคนคือ ใครที่จะเปิดร้านอาหารนะก็คือต้องมีความอดทนให้มาก มีความอดทนทุกอย่างแล้วก็มีความเครียดนะคะ ทุกคน คือ อันนี้เล่าให้ฟังนะ ใครจะเปิดนะนะ เออ คนที่เขาทำร้านอาหารเขาเข้าใจดี ร้านใหญ่ก็ปัญหาคนเยอะมากมายเข้าใจเลยเมียวทำงานด้าน ด้านการบริการเรื่อง service ด้านโรงแรมมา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 เยอะก็เข้าใจอยู่แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ต้องสู้หน่อยทุกคนว่ามันเป็นอาชีพของเรานะ ก็คือเราได้ดิบได้ดีมาจากก็คือจากเด็กเสิร์ฟ เอ่ออะไรนี่แหละ เราก็ไม่ได้ดูถูกอาชีพเราหรอกแต่พูดถึงเล่าว่าใครอยากจะเปิดร้านอาหารอ่ะแล้วแถวที่เมียอยู่นะคะ จะมี party service เนี่ยอ่าสมมติว่า party service หมายถึงว่าสั่งแล้วก็ให้ไปส่งที่บ้านนะ ทุกคน สั่งก็อยากสั่งจากเมนู แต่ไม่อยากให้เราคิดค่าส่ง เราก็บอกว่าถ้าถ้าสามร้อยยูโรขึ้นไป เราถึงจะไปส่งที่บ้านฟรีสามร้อยยูโรเลยเหรอว่าไงนะพี่ <laughs> ทุกคนคะ สั่งยี่สิบห้าคน สามร้อยยูโรไม่อยากจ่ายคุณไปกินร้านอาหารคุณหมด เกินสามร้อยยูโรค่ะ คือเห็นหน้าเราเป็น ต้องถูกหรือไง โอ้ยแบบ แม้แต่บาทเดียวคิดอ่ะสมมุติว่า อ่ายี่สิบห้าคนใช่ไหม เขาก็ต้องนับปอเปี๊ยะนะคะปอเปี๊ยะเป็นชิ้นอะแผ่นปอปอเปี๊ยะหรือว่าพวกเกี๊ยวทอดเนี่ยต้องนับ ว่า ยี่สิบห้า คนเขาจะกินคนละกี่ชิ้น บางคนก็คือสั่ง ยี่สิบห้า คนได้คนละชิ้น อ่า บางคนดีขึ้นมาหน่อยก็คือ ยี่สิบห้า คน ห้าสิบ ชิ้นนะทุกคน อ่า สเต๊ะนะ ก็คือสเต๊ะใส่ซอสถั่วเนี่ย ก็คือเหมือนกันค่ะ จะต้องนับไม้เลยค่ะ ยี่สิบห้า คนก็คือ ยี่สิบห้า ชิ้นนะ ถ้า ดีขึ้นมาหน่อยก็คนละสองไม้ฮะไม่ต้องว่าใครหรอก คนที่เป็นหมอยิ่งขี้เหนียวอ่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่มีสามีเป็นหมอนะสามหมอเนี่ย มาทานข้าวที่ร้านไม่เคยให้ทิปสักบาทแล้วขี้เหนียวมาก เออแล้วเวลามาสั่งปาร์ตี้สวีทนี่ก็คืออยากจะได้แบบ special อืมแยกซอสแยกน้ำจะกินตอนเย็น แยกทุกอย่าง แต่ไม่มีทิปสักบาทนะ อันนี้พูดถึงความขี้เหนียวของคนเยอรมัน หลายคนนะ เราทำงานด้านนี้มาตั้งแต่ นู่นตั้งแต่มาอยู่เยอรมันใหม่ๆตั้งแต่ สองพันสี่สองพันห้าแล้วอะค่ะ คือขี้เหนียวค่ะ ค่อนข้างที่จะมัธยัสถ์ใช้เงินที่แบบว่ารู้รู้คุณค่าเกินเกินไป ไม่คิดว่าชีวิตเขานี่มันเคร่งเครียดเกินไปนะ อ่าอ้าว มีน้องคนนึงเขามาอยู่เยอรมันใหม่ๆเขาอัดคลิปลง YouTube อะนะเขาบอกว่าเขามาอยู่ใหม่ๆเขาสงสัยมากเลยว่าทำไม กล้วยน่ะ ทำไมจะต้องดึงออกทีละอันสองอัน เออเออเออสองสองหนึ่งลูกสองลูกเงี้ย อ่า ที่นี่เขาจะชั่งกิโลขายใช่ไหม ก็คือเขาจะกะไว้อย่างนี้เลยนะคะฝรั่งก็คือ ถ้าจะกินกล้วยนะเขาจะกะไว้เลยว่าวันนี้จะกินหนึ่งลูกหรือสองลูก มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ไม่ต้องว่าใครแม้กระทั่งพ่อแม่สามีเนี่ย บางทีเชิญเราไปกินข้าวที่บ้านนี่ใช่ไหมเนี่ยจะมากินข้าวที่บ้านนะ อืม ฉันจะย่างบ้า เออฉันกำลังจะไปซื้อของ เธอคิดว่าเธอจะกินไส้กรอกกี่ชิ้น เออด้วยด้วยเราด้วยเราด้วยความที่เราเป็นคนไทยใช่ไหม อาหารต้องมาอันดับหนึ่งเลย อ่า คนไทยมา มาห้าคนกับข้าวยี่เท่ากับยี่สิบคน แต่ฝรั่งเขากินเท่าไหร่กินเท่านั้น อ่าเขาจะไปซื้อของให้มัน exactly นะ เท่านั้นเลย อ่าเมียก็ตอบไปว่า ฉันจะไปรู้ได้ไงว่าไส้กรอกเธออร่อยไหม <laughs> ถ้าอร่อยฉันอาจจะกินเกินสองเกินสามถ้าไม่อร่อยฉันอาจจะไม่กินเลยเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ย เขาก็โอ้เธอต้องบอกฉันนะเมียฉันจะไปซื้อของ ฉันก็บอกเออเอามานึงแล้วกัน ถ้าไม่อร่อยก็ให้ลูกชายเธอกินที่เหลือ <laughs> จริงๆนะ เอาจริงนะไม่รู้ด้วยความที่หมั่นไส้อ่า เวลาเราเชิญแกมากินข้าวที่บ้านเราเออนะ ไม่กี่คนแกเห็นเราทำกับข้าวเราโอ้โหทำไมต้องทำเยอะขนาดนี้ เราด้วยความที่แบบน่ารำคาญ เออ ไม่หมดก็ทิ้งไปค่ะ ไม่หมดก็ทิ้งไปค่ะ ด้วยความที่ ที่บ้านเราก็คือแบบว่าพืชผักผลไม้มันไม่ได้ซื้อเนาะอ่า เราก็ไม่ได้ดูถูกเขาหรอกแต่บางทีเราคิดว่าชีวิตเขาเน่ะเคร่งเครียดเกินไปจนลืมว่าชีวิตของเราจะต้องมีความสุขนะ จะต้อง ต้อง enjoy กับชีวิตบ้าง ไม่ใช่ว่าจำกัดเหมือนไม้ขีดไฟ แม้กระทั่งการกินทำงานก็หนักอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคน มีเรื่องหลายเรื่องเลยแหละ นะที่อยากจะเล่าให้ฟัง <laughs> แต่วันนี้ถึงบ้านแล้วไปดีกว่า เดี๋ยวสามีมาจะหาว่านินทาเขา <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน เออเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งนะ ก็คือมีลูกค้าฝรั่งนี่คือแบบอยากจะมาเรียนทำกับข้าวใช่ไหมเราก็บอกราคาไปแค่นี้ใช่ไหมเจ็ดสิบยูโรนะฮะเจ็ดสิบยูโรต่อหัวเนี่ยอยู่ในมิวนิกอะเขาเขาแพงกว่านี้นะเออแล้วก็ไม่รวมเครื่องดื่มมื้อนั้นใช่ไหมเขาก็บอกว่าคนละห้าสิบยูโรได้ไหมบอกว่า oh my god มันเจ็ดสิบมันถูกแล้วนะ ทุกคนมีการต่อด้วยขี้เหนียวจริง แล้วปีนี้นะเหมียวขึ้นราคาใช่ไหมแทบจะไม่ได้ขายเลยอะจริงๆคนเยอรมันนี่แบบเป็นเอาจริงเขาน่าสงสารนะ คือเราไม่ได้ดูถูกเขานะแต่เขาแต่เมียคิดว่าทำไมเขาถึงมีชีวิตที่แบบว่าจำกัดเหมือนเหมือนเหมือนไม่ขีดไฟไหมไม่ขีดไฟพญานาคอะโอ้มันมีอีอย่างที่ Amazing มาก เรื่องที่ดีก็มีเดี๋ยวเรื่องที่ดีค่อยคุยกันวันหลัง แต่เรื่องที่เหลือใจนะนะที่ว่าจะได้เงินแต่ละบาทที่ว่าหาเงินแต่ละบาทต้องต้องต้องคุยกับคนต้องว่าคนต้องอธิบายอย่างเงี้ยนะทุกคน เอออ้อเมียแช่น